สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโกกิจะมาทำตะโก้ข้าวโพดนะคะ ไส้ข้าวโพดนะคะ สำหรับส่วนผสมจะมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ สิ่งแรกนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ อันนี้นะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้า ถ้วยถ้วยกลางนะคะ หนึ่งถ้วยกลางนะคะ อันที่สองนะคะ ในส่วนของแป้งก็จะเป็นแป้งมันนะคะ แป้งมันตอนนี้โกกิตวงจากช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้แป้งมันนะคะ แล้วก็ ในส่วนที่ ผสม น้ำตาล นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาล น้ำตาลทรายขาวนะคะ โกกิจะใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ จะไม่ใช้น้ำตาลทรายแดงเพราะว่าเนื้อขนมเราจะเน้นที่ตัวขาวๆนะคะ ทีนี้ น้ำตาลอีกตัวหนึ่งจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อันนี้จะช่วยให้ขนมเรากลมกล่อมมากขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเกลือ เกลือนะคะ เกลือโกกิจะใช้แค่หนึ่ง หนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ จะเป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าจะผสมเข้าไปในเนื้อของขนมเลยนะคะ น้ำเปล่าโกกิจะใช้ประมาณหนึ่งลิตรยี่สิบห้านะคะ อันนี้ตวงเรียบร้อย ก็ในส่วนของขนม อันนี้คือข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดเราก็จะผสมไปในขั้นตอนการ กวนขนมนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่ง ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นข้าวโพดที่ เราจะใช้สำหรับแต่งหน้าขนมนะคะ มาดูหน้าขนมกันเลยนะคะ ว่ามีส่วนผสมของ อย่างไรบ้างนะคะ ส่วนหน้าขนมของเรานะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิโกกิตวงเรียบร้อยใช้ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร นะคะ เจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ส่วนของแป้งนะคะ ที่จะทำให้ หน้าขนมมี ลักษณะเป็นวิปครีมนะคะ ก็จะเป็น แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าแค่ครึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ หน้าขนมจะออกเค็มนิดนึงเราใส่เกลือนะคะ เกลือโกกิใส่ หนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่มความหวานนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะโกกิใช้น้ำตาลแค่สองช้อนโต๊ะนะคะ ตัวนี้นะคะ ผมลงไปเลยนะคะ เอาแป้ง แป้งข้าวเจ้านะคะ เทลงไปเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้าเทลงไปเลย จากนั้นตามด้วย แป้งมันนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาล น้ำตาลทรายขาวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เกลือค่ะ เกลือ ไปเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนนะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ ไปตั้งไฟกันเลยค่ะ ไฟกลางนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ ถ้าเดี๋ยวหม้อมันร้อนนะคะ เราก็จะลดไฟให้มันอ่อนนะคะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเบาเบาไฟลงนะคะ เราก็จะกวน กวนไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตเห็นไหมคะ มันจะมีเหมือนเป็นแป้งข้นขึ้นนะคะ อันนี้เริ่มเริ่มได้ที่แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะพักมือไม่ได้เลยนะคะ เราไม่พักมือนะคะ ถ้าพักมือเดี๋ยวมันไหม้นะคะ เดี๋ยวขนมไหม้นะคะ ตอนนี้เริ่มหนืดขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะกวนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเหนียวข้นมากกว่านี้นะคะ นะคะ เราก็จะกวน คนไปก่อนนะคะ จนแป้งเขาออกใสๆนะคะ เราจะสังเกตว่าถ้าแป้งใสแล้วเนี่ย มันก็จะสุกนะคะ เมื่อกี้ถ้ามันเหนืดเร็วเกินไปเราก็สามารถใส่น้ำเพิ่มได้เล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งมันสุกมากขึ้นนะคะ ถ้าแป้งมันไม่สุกเดี๋ยวมันก็จะไม่อร่อย นะคะ ทีนี้เราเอาข้าวโพดลงไปเลยนะคะ ลงไปหมดนี่เลย อันนี้นะคะ อืม น่าทานมากเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ สำหรับหน้าขนมของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีที่แจ้งไปแล้วนะคะ อันนี้เลย น้ำกะทินะคะ น้ำกะทิเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เกลือนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ คนเลยนะคะ ขั้นตอนการ ทำหน้าขนมนะคะ หน้าตะโก้นะคะ ทำไฟอ่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ ก็กวน คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่ง เป็นคล้ายๆวิปครีมนะคะ หรือเป็นคาราเมลนะคะ ค่ะ หน้าขนมนะคะ หน้าขนมของเรามาแล้วนะคะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นเหมือนคาราเมลเลยนะคะ นี่ สูตรของโกกิจะไม่ค่อยหวานนะคะ โรยด้วยข้าวโพดนะคะ ตกแต่งหน้านะคะ
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead when I was passing.